อวิชชาคือ ไม่รู้อะไร
อวิชชา คือความไม่รู้ แต่คำถามคือ ไม่รู้อะไรกันแน่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้มิได้เรียนรู้ ไม่รู้ชัดในรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ไม่รู้ชัดในเหตุเกิดแห่งขันธ์เหล่านี้ ไม่รู้ชัดในความดับแห่งขันธ์เหล่านี้ และไม่รู้ชัดในหนทางที่จะทำให้ขันธ์เหล่านี้ดับได้ ความไม่รู้ในสัจธรรมเช่นนี้แหละเรียกว่าอวิชชา ดังนั้นอวิชชาไม่ใช่เพียงไม่รู้เรื่องราวทั่วไป แต่คือการไม่รู้ความจริงของกาย ใจ และความดับทุกข์ อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา สาธุ